จากนี้ไปนะคะเป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยค่ะ
ค่ะ รอคอยมากๆค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมีศิลปินที่
เป็นศิษย์เก่าของชาวมข.ที่เรา
ค่ะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของมหาวิทยาลัยของเราใช่ค่ะเพราะว่าเป็นศิลปินที่มีคุณภาพของประเทศไทยคนหนึ่งนะคะ
ภาคภูมิใจนะคะ ค่ะ เป็นศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ในด้านการร้องเพลงนะคะ
<laughs> ในสิ่งที่ดีๆทุกคนเป็นคนดีค่ะ
นี่ <laughs> นะคะ ต่อไปลำดับต่อไปขอเชิญนะคะ
ค่ะ
พี่แพรว AF8 ค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แพรวด้วยค่ะ โหน่ารักมากเลย
นะคะสวัสดีค่ะ
เอาไมค์ให้พี่แพรวหน่อยค่ะ
สวัสดีน้องๆเฟชชี่ทุกคนค่ะ
มาอยู่ตรงกลางค่ะ
โอ้โห เมื่อกี้เจออาเซียนเข้าไปนะไปไม่เป็นเลย <laughs> ยังกามค้างอยู่เลยนะคะ กามหมายถึง ความรู้สึกด้านใน <laughs> ไม่ใช่ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ไหนๆก็มาเจอกับน้องๆ แล้วก็ร้องเพลงให้น้องๆฟังสักเพลงค่ะ เป็นเพลงของแพรวเองนะคะ อะไรนะคะ ขอลมพัดตึ้งเหรอคะ <laughs> ร้องไม่เป็นนะ อาจจะไม่ได้เตรียม backing track มานะ แค่ได้เป็นคนหนึ่งที่ใกล้เธอ มันก็ดีนักหนา แค่มีบางนาทีเธอหันมาเหมือนเวลาของฝัน แค่เธอเห็นว่าฉันมีตัวตน แค่บางหนเธอเรียกชื่อฉันมันสำคัญ กับฉันมากมายจริงๆ เก็บแววตาที่เกินกว่าหวังดี ไม่ให้เธอสงสัย เก็บความรักที่มันมีล้นใจไว้ในใจของฉัน และยังคงทุ่มเทและทุ่มเท มีชีวิตเพื่อเธอเท่านั้นเพียงทุกวัน ให้ฉันได้มองเห็นเธอ จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่า และเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ แค่มีตรงนี้ฉันได้ยินอยู่ไม่ไกลจนการเฝ้าดู ยังได้เจอได้รักเธอก็พอแล้ว โอ้ยมักใจพี่สตาฟรุ่นนี้ดิ แค่เธอเห็นว่าฉันมีตัวตนแค่บางหนเธอเรียกชื่อฉันมันสำคัญ กับฉันมากมายจริงๆ จะไม่หวังเกินตัวให้วุ่นวายฉันสุขใจแค่นี้ นี่คือวันเวลาวินาทีที่ดีที่สุดของฉัน ไม่ให้ความเป็นจริงในหัวใจมาทำลายเวลาเหล่านั้นนานเท่านานให้ฉันได้ทำเพื่อเธอ จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่าและเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่าไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ แค่มีตรงนี้ฉันได้ยินอยู่ไม่ไกลจนการเฝ้าดูยังได้เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว แค่มีตรงนี้ฉันได้ยินอยู่ไม่ไกลจนการเฝ้าดูยังได้เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว เพลงนี้นะคะขอมอบให้กับพี่สตาฟ พี่เทคนิคเชียร์ทุกๆท่านนะคะ พี่เทคนิคเชียร์นี่น่านับถือมากเลยนะคะ คือ จบไปเป็นครูแล้วนะคะก็กลับมา <laughs> อุ๊ยขอโทษค่ะ <laughs> จบไปหลายปีแล้วก็ยังกลับมาช่วยมหาวิทยาลัยอยู่นะคะอันนี้น่านับถือมากค่ะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแรกนะคะ เพลงต่อไป ขอสนุกสนุกแล้วกันนะคะเพราะว่า เอา <laughs> อะไรนะ รอแต่ลมพัดตึ้งอยู่ <laughs> เอาให้วงศิลป์ชัยเล่นดีกว่านะคะ ไปฟังเพลงต่อไปเลยค่ะ ใครร้องได้นะคะใครเต้นได้ลุกขึ้นเต้นได้เลยนะคะ ขอซาวดังๆนิดนึงค่ะ โอ้โหหลังมอนะคะ โอ้โหนี่หรือหลังมอคิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เด นมา เอ๊ะ ปอนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง เหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเรานี่สิไก่นะ โอ้ยปอนโกหกฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้าเนาะ มาบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉัน ฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา กสิมัวนะคะทั้งคุณนะคะ โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า มาบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉัน ก็ไม่ผ่านะ <laughs> โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา ขอบคุณค่ะ อุ้ยมวนคัก
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่แพรวอีกครั้งหนึ่งครับ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทน ไม่เห็นอยากจับมือพี่เลยอ่ะ ฆ่าเชื้อแล้วนะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรฮะ
บ่ได้เด้ค่ะวันนี้พี่หักพี่แพงเลยด้วยนะคะ
รู้จักกันนิดหนึ่งนะครับ อยากจะให้ รู้สึกว่าพี่แพรวนี่ตั้งใจมาที่นี่
ตั้งใจมาค่ะ
เพื่อน้องใหม่นะครับ
เพื่อน้องใหม่
ตั้งใจมาเพื่อน้องใหม่วันนี้ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยนะคะได้กินโต๊ะจีนนะคะ
ทุกคนต้องบอกอย่างนี้นะ
เป็นปีที่พิเศษมากๆค่ะที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้นะคะ
ใช่ครับพี่แพรวก็เพิ่งจะรับพระราชทานปริญญาบัตรไป
ใช่ค่ะ
เมื่อเมษาต้นเมษาที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่แพรวนะครับจบจากคณะ
ศิลปกรรมศาสตร์สาขาดนตรีไทยค่ะขอเสียงคนละศิลปกรรมหน่อย
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ
โอ้ ย ทั้งคุณ
ขาหนาหันครับ
ขนาด
พี่แพรวจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะฮะ 3.60 นะฮะ
อ๋อ
ไม่น้อยหน้าเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
อยากจะสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ค่ะ
การที่เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้พี่แพรวมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าคือตั้งใจไว้แต่แรกแล้วว่าจะเข้าที่มข.ก็สอบแค่โควต้าของมข.แล้วก็ของคณะศิลปกรรมที่เดียว สอบแค่ที่เดียวแล้วก็ได้เลยก็คือตั้งใจมาที่นี่เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยบ้านเกิดนะคะ
เยี่ยมมากเลยนะ
เป็นที่ขอนแก่นด้วยแล้วก็ตัวเองก็เป็นเด็กขอนแก่นก็เลยอยากเรียนที่นี่ เป็นคนกระนวลค่ะ <laughs> มีน้องอำเภอด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ดีใจค่ะที่ได้มาเรียนที่นี่แล้วที่นี่ก็อบอุ่นมากๆคณาจารย์ก็อบอุ่นน่ารักนะคะ
เก่งๆอย่างนี้นะครับอยากจะทราบว่าการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนะฮะการเรียนด้วยการรู้สึกว่าพี่แพรวจะทำงานด้วย
ใช่ค่ะทำงานช่วงปี 3ใช่ใช่
ในช่วงเรียน ใช่นะครับมีวิธีการแบ่งเวลาอย่างไรครับ
ก็ ง่ายๆค่ะ ทำงานก็ทำงานเรียนก็เรียน แล้วก็หลังจากเรียนถ้าสมมุติมีการบ้านแล้วก็หรือมีงานที่อาจารย์ให้ทำส่งแล้วก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วยนะคะ ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าแค่ทำงานก็ส่วนทำงานแล้วก็แบ่งเวลาไปแต่ว่าเราก็ต้อง เวลามีเรียนเช้าเราก็ต้องตื่นให้ทันแล้วก็ไปเรียนให้ได้
อยากจะขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นอะไรไหมครับ
ก็ขอบคุณนะคะ ท่านรองอธิการนะคะขอบคุณแล้วก็ขอบคุณคณาจารย์ทุกๆท่านนะคะที่คอยสนับสนุนแพรวมาโดยตลอดให้ทุนการศึกษาแต่ก่อนนะคะให้ได้ทุนการศึกษาได้ เป็นตัวแทนเข้าประกวด AF ด้วยนะคะถ้าไม่มีทุกท่านก็ไม่มีมข.ถ้าไม่มีทุกคน ก็ไม่มีแพรว AF ในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยนะครับสำหรับน้องแพรวนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้ฝากผลงาน ตอนช่วงนี้ครับ
ค่ะ ผลงานตอนนี้ก็มีเพลงใหม่ก็คือเพลงสวมเขานะคะ เพลงสวมเขาแล้วก็เพลงเมื่อสักครู่ที่ร้องไปเพลงแรกเพลงได้รักเธอก็พอแล้ว
สวมเขา
ในเป็นเพลงแรกในชีวิตการเป็นศิลปินเลยค่ะ
หลังจากที่จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วเรามีเรียนได้เรียนต่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เรียนต่อที่ม.กรุงเทพค่ะเรียนต่อปริญญาโท
อยู่ที่ขอนแก่นก็เรียนที่มข.
ใช่
มขอนแก่นอยู่กรุงเทพก็เรียนที่มกรุงเทพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับเรียนสาขาอะไรครับ
สาขาบริหารธุรกิจบันเทิงและการผลิตค่ะ
ก็คงจะอีกไม่นานนะครับคงจะได้รับข่าวดีนะครับ
ค่ะก็ ค่ะ
และยังมีผลงานที่จะฝากกับน้องๆอีกทั้งหมดอีก3ผลงานเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้ไม่ได้มาแค่2เพลงนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวมีเพลงสวมเขานะคะเป็นผลงานเพลงใหม่แล้วก็อีก2เพลงสนุกสนุกนะคะรับรองว่าได้ขยับร่างกายกันแน่นอนค่ะ
และในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับพบกับผลงานเพลงของแพรว AF นะครับได้ณโอกาสนี้ครับ3ผลงานเพลงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะเพลงสวมเขาค่ะ หัวใจที่บางบางมันสลายลงในพลิบตา เมื่อได้รู้ว่าเธอและเขามีอะไรกัน ไม่เคยคิดระแวงหวาดกลัว ว่าคนใกล้ตัวที่สำคัญจะเอามีดกรีดกลางหลังให้ช้ำแทบปางตาย ต่อหน้าฉันแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามน้ำแต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขา โอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว เหมือนโดนน้ำแหลมแทงที่ตรงกลางหัวใจ เรี่ยวแรงมันหมดไป เมื่อได้เห็นภาพตำตา ไม่คิดว่าเขาและเธอจะทำให้ฉันต้องนองน้ำตาไม่คิดว่าคนในสายตาทำกันได้ลง ต่อหน้าฉันแกล้งทำ เหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามน้ำแต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขา โอ้ยมันเจ็บไม่เบา อยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว เหมือนหัว